อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสามศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองนะคะพี่ อ่ะ แบ่งปันยามเย็น อี พี หนึ่งสามศูนย์ มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์นองค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์นองหมายเลขหนึ่งค่ะ หลังตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หมายเลขหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ ปู่ทวดรูปไข่หลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่สามเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ ซุ้มกอเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งหมายเลขสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพ่อโหน่งหมายเลขที่สาม สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าศูนย์ห้าค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังเตารีดศูนย์ห้า สามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาแจ้งหมายเลขได้เลยนะคะพี่ เออหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่จ๋าวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ แบ่งปันยามเย็นของเราพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจองค์ไหนติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หมายเลขที่หกเป็นพระนางพญานะคะพี่จ๋านางพญาเนื้อดินเก่าๆหมายเลขหกค่ะ เบอร์หกเก่าสวยค่ะพี่ ด้านบนมีรอยบิ่นนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่หก สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นปิดตาเนื้อเอ่อเมกะพัดนะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อเมกะพัดค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่ยันยุ่งนะคะองค์นี้ด้านหลังยันยุ่งค่ะ เนื้อทองผสมหมายเลขแปดค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเต๋คงทองค่ะพี่ พ่อเต๋เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเต๋สามร้อยบาทค่ะพ่อเต๋วัดสามงามหมายเลขที่เก้านะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบสามร้อยบาทหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะ พระมเหสวนเนื้อตะกั่วหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบสองนะคะพี่ สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อนวมนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อนวมนะคะพี่วัดอนงคารามค่ะ เหรียญหลวงพ่อนวมค่ะพี่จ๋าวัดอนงคารามหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สิบสามค่ะพี่จ๋าสิบสามเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ ปิดตาแร่บางไผ่หมายเลขสิบสามค่ะ สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ สิบสี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะพี่ <coughs> ด้านหลังนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ปู่สุขเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้านะคะพี่เป็นพระคงค่ะ พระคงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ พระคงหมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมุมนักกล้ามนะคะพี่พ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมุมศรีสะเกษค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อมุมค่ะ สิบแปดเป็นสมเด็จกำแพงแก้วหลวงพ่อจงค่ะ สมเด็จกำแพงแก้วนะคะพี่จ๋า เก่าๆเลยค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ เนื้อทองผสมหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่ ซุ้มกอเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมค่ะหมายเลขยี่สิบนะคะ ปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูเก่าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ ยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตค่ะพี่จ๋าสมเด็จวัดเกตเก่าๆค่ะ เก่าสวยหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อแตกลายงาเก่าๆหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เนื้อหานะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการบิ่นค่ะพี่ นี่นะคะแตกคือแตกบิ่นคือบิ่นเจอแล้วแจ้งค่ะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญจอบเล็กนะคะพี่จ๋า จอบเล็กเก่าๆเลยค่ะพี่เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เนื้อมาเก่าสวยเลยนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะกะไหล่ทองนะคะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เป็นเหรียญกะไหล่ทองค่ะพี่ <coughs> หลวงปู่โต๊ะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายค่ะ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่ หลวงพ่อคล้ายสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะฝังตะกรุดสองดอกค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหลังยันดวงค่ะพี่จ๋าปู่ตาเอ่อปิดตาปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่ มีตะกรุดสองดอกนะคะพี่จ๋านี่ค่ะเก่าสวยนะคะสามสิบเป็นพระเปิมเนื้อทองผสมค่ะ พระเปิมเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระเปิมเนื้อทองผสมหมายเลขสามสิบค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ วันนี้แม่บ้านมีพระรอบเย็นมาให้พี่ๆได้รับชมกันทั้งหมดสามสิบรายการนะคะพี่จ๋า ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งสามศูนย์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า